บ้านบ้านเฮา หาซีหัวครับซีหัวไปซื้อมาแล้วคุณห้ามาแล้วอันคนห้ามาไหวหูหนักกว่าซีอีกไหมซีหนักกว่าขนอีกไหมเบิ่งเอาเถอะพี่น้องเอ้ย นี่ เฮ็ดหยังกินเรามาเบิ่งเด้อของเอเซ่เลย เออเฮ็ดเอาแบบ เฮ็ดบ้านๆเหรอเนาะ ต่อย อ่ะ
ตอกกล้วยมาลอง
ต่อกล้วยมาลองก่อนตีลุงโอเคครับผม
เกี่ยงไหม
โอ้บรรยากาศบ้านๆนี้บ่ได้พอเฮือเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเถอะ พูดนะไหนไหนห้างนี่ไหนห้างการเนี่ยยังก็ ยังก็หันหลังดูหันหลังดูหันหลัง โอเคเออ โอ้ยยังก็หือ เออไหนห้างต้นไหนห้างต้นกาฟาร์มครับ อืมต้นกาฟาร์มชาติการครับ ได้บิวคุ้มหาบิวพวกเบียร์เบียร์ ของแท้ใส่ถุงมาแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ใส่ถุงมาแล้วของแท้โอ้ยของเทียมเด้อ ของเทียมของจีนมันไหนห้างว่าของเทียมของเทียมมัน
วาย
โอ้เจียวเพียผมเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้นะ เออนะมันหนาวอ่ะมิง
เออผมยากหรอกว่าจะเป็นอะไรนะ
อ๋อจำได้นะ
เจียวเพียเหรอเจียวเพียเลยนะ อ๋อ แซ่บ เอา ครับเฮ้ยพอใจเสียงเปิ้ลกันเด้อ ตุยตุยตุยพี่น้อง
นี่เหลือกระติ้งน้ำมัน
เออครับผมครับผมตุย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 ตับหวานนะ อืม เอา นี่ หวาน เอาไหนฮะ เอานะจะบอกกันไหนฮะ หันบอกนะ อืมเป็นจังได
เจ้าเจ้าเจ้า
แก้วอืมเอาน้องเคย ตับตับตับจูตับแม่ เดินทางมาไกลพันตั้งของน้อยพัน แอนพักน้อยพันน้อยเหือนเอ้า
ฟาร์มไม่ยัง
เป็นยังไง
เจ้า
แจ๋วครับโอ้สันมึงก็จะไปหันเบิดเลยวะ
ทำนี้ไง
โอ้อันนี้หนักใจจังนะ
ฟาร์มฟาร์ม
ต้นกล้าฟาร์ม อืมเบิ่งเหอะต้นกล้าฟาร์มชาติการครับพี่โลกครับ ครับวาน
ตุยนะตุยตุยตุยนะตุยตุย
ตุยตุยเบิ่ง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 ให้เบิ่งเบิ่ง
ตุยตุย ตุย
ตุยตุยแมปตุยแมป
เนี่ยเนี่ยงัวสดๆจากต้นกล้าฟาร์ม
เออนี่ผีเซนเตอร์จากชัยภูมิมอเตอร์ครับ <laughs> ไปเฮียปาร์ตี้เนาะเฮาจะไปซีเรียส เออพูนะเขาเก่งไงพูนะเขาเก่งไงเราบกมืออยู่พูนะมึงเอาเถอะ มามากินตาบ้านมา
นั่นจะต่างได้
กินไหม
ให้เบาจอยมเนี่ยให้เบาจอยมเนี่ย
สวย
เออบ่เอาสามสิบกีบพุ่นจะไปเอาอันอันนี้มันยาก เออครับผมสามสิบกีบพันตับ
สวย
เออตายแล้วนักอึกจังแล้ว
คือลุงพลเดี๋ยวนี้
โอ้โหใหญ่นะ ใหญ่นะป่าใส่ภูมิให้นะ
เอากินแบบนี้
เออใหญ่ละไอ้น้อยนะ ครับผมเท่าแก่ครับอันนั้น
อย่าว่าอย่าว่า
อันนั้นหัวหน้ากลุ่มหัวหน้ากลุ่มแกเป็นหัวหน้าลูกพี่
อย่าว่าเขาเขาแกอะไรคือเขาแก
ลูกพี่ลูกพี่กินยังไงบ่ครับ
โอ้กินได้บ่เพชรเขาเปีย
เฮ้ยครับผม
ในที่ ต้องขลำจังซ้อแม่
เออกันอย่างเคสเด้เนี่ยเอา
ขลำมือขลำ
จูตับบอจูจูตับจังหน่อยบอ
เออได้เบิดขนมเปียมา
อ่ะ เอามามา
ท่าบอกเลยเลยเสียท่าโทรไปนั่งยี่สิบนาทีได้กินข้าวมาอิ่มจังแล้ว
อืมอันนั้นแต้มแต้มฮะนะแต้ม
เห็นไหม
อ่าซินซินอันนี้เอานอนนะแยกซินหัว
เอาไป
ดูดูมันดู
เออเดี๋ยวให้ลุงก่อน
ฮะ
เดี๋ยวสัน เดี๋ยวให้ลุงก่อน จับมาดูจับดูไอ้เด็กบริการได้ด้วยโอ้โหต่างกล้องข้างทำอะไรทำไมเอา
นู่นไงอยู่ข้างในหนูลุกเนี่ย
นี่ครับสดๆครับ พอ
เดินไป
ตุ้ยแมปตุ้ยแมป ไปจังไหนลุงโอเคบอ อ๋อนี่
หูน่ะ
ให้บอกจวยไหมอ่ะนี่ครับไหนชะไหนไหนห้างใหญ่นี่ไหนห้างไหนห้างใหญ่นะ
เอานี่ได้
อืม
เอา เอา
เอา
เอาเดี๋ยว
เออ
จะเอารถถุงรถไถติดต่อเท่าแกนี่เด้อเขาบอกเลยนะ
อ่าติดต่อครับรถไถน้ำภาคน้อยครับห้าสิบแรง บริการประทับใจครับ จุอาจุอา
น้ำมันไม่หมดไม่มีหยุด
น้ำมันไม่หมดไม่มีหยุดครับ หยุดตอนไม่มีน้ำมันครับบ่มีเงินเติม <laughs> ก็ยังบานจ่ายค่าค่าอันไทยไฮเฮีย <laughs>
เห็ดก้อยครับ
เห็ดก้อยดีอืม เอาปรุงสูตรน้ำผักน้ำทองน้อยเลยนะ เอาอันนี้อันอันนี้สูตรน้ำทองน้อยอันนี้สูตรใส่ผูมอเตอร์เนี่ย พูนะเทสถิตมาไกล อืมอันนั้น ไหนช้างสถานการณ์อันนี้น้ำพักน้อยเชี่ยแดงนะ
โอเคตัวไทย
อืมอันนั้นก็ไหนห้าง ไหนห้างอัน ตัวกาฟ้าน้ำพักน้อยถือกัน สนใจอันงัวควายพวกนี้ค่ายบอกเด้อ
ครับตามครับ
อืมอย่าค่ายแพงอย่าค่ายแพงค่ายถูกไปซื้อค่ายแพงพอซื้อ
ติดตาม ติดตามเด้อ
กับไรน้อยติดตามได้เด้อครับ
ต้นกล้าฟาร์ม
ต้นกล้าฟาร์มเออ
เฟซบุ๊กต้นกล้า
อันพูดแท้เขาเกไงนะต้นกล้าฟาร์มพูนะจิบกาแฟจิบน้ำฮ้อนอะแล้วกินบ่ได้มื้อนี้ขลำ ผู้ปกครองดูแลแล้ว อันนี้
ถือไว้ถือไว้
เอา สายสายแท้เด้อครับพี่น้องเลยสายแท้เอายก
อย่าไปโกงมันไว้ ออกปิปัก
จิ้มก่อนจิ้มก่อน
กินเลย
ไป
จิ้ม
ไม่ต้องจิ้มหรอกมันเผ็ด
โอ
ใส่หงอ้ยางตักไปให้พระ
นี่ครับจัดเลย
กินเลย
กินน้ำ
ตับหวานครับ
แต่ปะ
ตับหวานครับไม่ต้องห่วง
กิน
จวบจวบ
ดูนะไว้บ่ได้ไปตาม
อร่อย
จวบจวบ
วัดบ้านเนาะ เบอร์ของหวังบ่แม่นเนาะ
หวาน
ให้เอาไว้นั่นนะ
ปลาดุกหรือคุณต้องห้างให้ปลาดุกแบ่ง เอาโอ้นึงไปคิดอย่างแล้วเราไปเฮ็ดต้อยก็ให้เราไปเนี่ย
โอ้โห
มาต้มออกมา
คิดอย่างรู้นั่นคือเอาแบ่งไป
มาเฮ็ดแบ่งต้อยก็แบ่งให้เราเนี่ย
มาเอาต้มมาเอาอันนั้นต้มมา
แล้วพอเอาอยู่นะหวะ
โอ้โห
มานั่งเล่นรอ
ผม
โห
โอ้
เออเนี่ยก่อนนะบอกก่อน
อันนี้ขัดท้ายเลยนะไอ้บอสเหรอตึกข้าวเหรอบุ้งตึกเหมือนเหรออันที่เป็นจี้ข้าวๆเหรอเออมันมัน ยาไปต้มนี้ ป้าเอาไว้ตั้งห้างเลย
นี่มาต้มกันไปแล้ว
ไว้จอยกินแบบกินเจียวแล้วคือคือคือนะแซ่บแล้วมัน
ต้มแต่เงาข้าวเงาต้มมันนะ
มัน มัน
ก้อยเลยต้มเลย
มันต้องหนีมันเพราะว่าต้องหนีมันนะ
เออขันหนามันโหนะโห
เวลามันมันมันอยากพลาดเนาะ
ข้าวนะเออข้าว เขาปิดก้อนปิดก้อนหั่นปิดพริกแล้วกินมันเจียวขมนะแซ่บมาหั่น
มันจะหันเขาบ่มาโหบ่ติดอ่ะ
เออ
บ่รู้บ่โหกันมาเนี่ย
จุ่มแซวไปนะพี่น้องเลยโอ้ เนี่ยบ้านนอกคอกนาไปแล้ว อืมแม่นบ่หลุง อืม ว่าไม่ปีใหม่หมาเขาบ่อืม อืมก้อยก้อยดีก้อยกับลาบเนาะกะลงกับต้มเนาะ ท่านก็ใส่เพราะเดี๋ยวเอาไว้ต้มทีหลังเอานี่โหแล้วหนึ่งหม้อแล้ว อันนั้นก็แล้วแต่คุณน้องเคยจัดการแล้วเนาะนะเป็นผานเนาะ มันจะเป็นแรงไง ยังไงเดียวเหรอ ไอ้ก้อยเลยเหรอก้อย นี่ก้อยเลยสิก้อยเลยบ่ปรุงเลยบ่ ก้อยเลยเหรอ
หอยหอยหรือ ก้อยนะ
เออ
ต่อมาเลยกลับมาอีกก้อยนะ
เอา
ข้ามมันลุยได้มาบ่ได้
เนาะ
หอยเพีย
บูดีเขาบ่เออบูดี
เออ
เอาเอาเดี๋ยวใส่หน่อยเนาะ น้ำแดงเขาบ่ อย่าให้ปรุงให้เด้อ แซ่บบ่แซ่บเขาว่าเนาะ เอาเดี๋ยวเย็น
นะขันคูนะ
ใจเย็นเย็นตะคุ ที่เข้าตำราแล้วเนี่ย ที่เข้าตำราเด้ลุงเอาที่เข้าตำราให้แล้วเด้ ตะกี้เห่าไต่เติ้งซื่อๆเด้
นี่นะตาบ่ใส่เลย
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วใส่เพียงแต่ตาสิกิ้มนะพอ อืม
คุณคุณเหรียญจะได้คุณในบ้านอยู่ทางไหน คุณซื้อคุณเหรียญจะ
เขาเอือตำมาเจ๊เข้าใจป่ะ
เอาอย่างนี้
จานใส่เจ๊ไหม
จุ่ม เอาเหมือนกันนะก็โอ้
ตัดก่อนว่างดีเอาโป่งมา
เดี๋ยวตั้งเทเลยเทใส่มอน
เอามา
เห็นปั๊บเลยไม่ได้
เออเอานะเอา
เออเทเลยเทเลย
เฮียไปเลย
เออ
เทเลยเทเลย
ได้หรอว่ามีมิง
เออโอเค
ว่าง
เทบึ๊บเดียวเทเดียวเทแท้
เอาน้ำเอาน้ำออกก่อน
จะไปเทเอาเนาะเงี้ย อันนี้เทลงห้องเลยบัวเลย อืมแมวบ่ช่วยแมวบ่ช่วย เสียหลานนี้แน่วะ
พริกใส่ขับแล้วนะนะมิง พริกเกียเฮียกิน
ยังบ่ใส่ใจเย็นนะเคยเออเสียหลานนี้ให้มันโตมันเปื่อยก่อน
เฮ้ย
สมัยใจที่ขี้โม่สินะเอามา
บอ พักก่อนนะ
พัดที่เนาะหอมที่เนาะ พูดพูดพูด เอาโอ้ย ตัวมือ
เอาแล้วเว้ยยกแล้ว
เอาตัวก่อนให้ให้ไอ้เจ๊ มาช่วยเจ้ายายลูกสายตีเพราะว่านี่
พักก่อนสิ พักก่อน
เอาลูก
แล้วใส่ไปเลย
เออนะพวกขาวมาแล้วเนาะดับขาวเนาะ
เอาเอาเอาไหมยุ่งไหมทุ่มมือมือแล้วมาแล้ว
มือเข้าล็อกเลยนะอันนี้ให้
สายผ่าน
มาลังเคยอ่ะ
ถึงกันเข้าคว้างเนาะอ๋อใส่กันหมังนี้
มามา
อืม
โอเควะ
อืม
ใส่ไปเลย
นี่ห่อเห็นใส่เนาะ กินไปเถอะแน่หญิงเบิดเถอะ
ฮัลโหลโอ้เขาขอเรียกมาเขาสองคนนึง
หืม เฮ้ย เฮ้ย
เข้าหมายคน
สองเขาด่วนก็มี
โอ้โหไม่ได้
แบกให้กูเขาเลยเข้าตู้เลย
ไปจอย
อะไรมาช่วยโอเคว่าดอกวะ
อย่าไปเอาที่ปากปืนเลยเอาดูตัวเขาเนี่ยโมล้านเขาเนี่ย
กันนำกันนะเนาะ
กินให้มัน
ก็กินนำกันนะเนาะ
หัวกินให้มันจังหวะ
เอาสปยหลงกทท เดี๋ยวคุยกับมันแล้วมันมาทวงแล้วหัวอีกมันเที่ยผมเมียมันแผ่นมาได้เด็ก เข้าใจไอ้พวกนี้ขับรถ เข้าไป
กินไหนเอาได้หรอ
ขี้เพียไว้บ่เด้ไว้ใส่ล้าเอาแต่บีนะว่าไว้เนาะ มาขี้เพียไอ้ใส่โต๊ะหมี ว่างไหนจาน
ไหน
ตามให้ตามไหนห้างไหนห้างน้อยนี่เหรอไหนห้างน้อย
ผ่านไปแล้ว
ยาหรือ ยาไว้จักก่อนเดียว
ไว้บ่
ไว้จังน้อยไอ้ล็อกซ่องนะ
มาตัวเอาอันปุ้ยมา เรียกรถอยู่นี่นะ
เอาไว้ล่าง
ไอ้ใส่ไว้ให้มันหนัวใส่นี่หน่อยมันหนัวโอเคเอาไปไว้พอ เอาเคย พอแล้วไป
ผมบอกได้ว่า
ไม่ค่อยไก่เอาจากมือไม่โอ้
เคย เจ้ายาเอาหยอแยะแม่ โอ้บ่ได้เดี๋ยวเนี่ยดูแม่นะ โอ้ยี่สิบสองนาที
ได้มากี้นึง
นะ เออมาดิ
บ่ต้องเข้าไปทำเลยหาอันนี้ยังไง
เราขาก็อยู่อยู่มามากินตรงนี้เลย แม่เดี๋ยวเฮ้ย นี่
แต่อยู่นี่ไปที่แรกนะ
ตาลิวบ่ไปหนาวเดี๋ยว
โอ้ยแต่เดี๋ยวเราอยากเขาบอกกินแล้ววะ
ไปเกี่ยวย่างหัว
ยืมบีไปให้ได้ยืมบีให้ได้
พอมาปั๊บไปปุ๊บ
อย่าใส่ก้อนใส่ลุงเอาอันทุก
ได้กินเลย
เซพันอันนี้พยาบาลเด้อใส่เป็นตาดำนะอันนั้นอันนั้นขุนไรขุน ขุนนิกายวงซ่า เซเซเซ ไม่ใช่เจนะเซ เซ นางหึง อันนี้นี่กรกิมหวนครับ
ครับ
เมืองยังก็เมือง คนละไปเอง
โคราชบันดิง
ว่าพื้นลาวไหนวะผมเองก็
เราบ่ค่อยคล่อง
บอกบอกค่อยคล่องเอาจากโบกไหม เอาจากโบกดิ รับปะรับปะเนาะเอาแล้วเอารับปะไปได้กา
ได้
เออ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
บ่ได้บ่ได้เอารับปลาก่อนรับปลาก่อนบ่ได้อันนี้บ่เคยกินรับปลาเด้อพี่น้องเด้อบ่เคยกินรับปลาครับ
ตีใจอ่ะ
รับปลาเป็นจังไดเฮาบ่รู้เลยพันเอากินแต่เบียร์เบียร์มันมันสแตนดาร์ดเกินไปเอาต้อง เป็นจังไดพี่น้อง รื่นไหมรื่นไหม
สิวมากสิว
ดูวันเสียงสั้นพี่น้องเอ้ยอิงเทิงอิงเทิงนอนนี่น้อย
โอ้ย
เอ่อเอาวันนี้ก็จะจบมามาจะจบคลิปแค่แค่นี้เนาะสิพี่เนาะอ่าเพราะว่าเพราะว่ายัง อืมพอทอว่า พอทอว่าพันอันนี้อันนี้ไหนฮะต้นกล้าต้นกล้าฟาร์มน้ำพักน้อยพี่น้องเอ๋ย ติดต่อขายงัวนะครับสถานการณ์นะครับน้ำพักน้อย มีเบอร์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น ติดต่อเอง ไปเสิร์ชหาเอา
ถามไปอยากได้อะไรมีอะไรไป
โอเคครับผม อันนี้แค่นี้เอาเด้อ นี่ไปทางไหนอยู่ เดี๋ยวไปทางไหนอยู่ครับผม เดี๋ยวไปไอ้สวนพฤกษศาสตร์บ้านร่มเกล้าครับ เดี๋ยวจะพาไปติดตามรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว อ่า พิโลกบ้านเราชาติการครับผม สวัสดีครับ